ก่อนที่เราจะว่ายท่านี้นะคะ ขอย้อนกลับไปก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเรียนเตะขากบก่อนค่ะ เราจะเหยียดขาให้ตรงนะคะ ต่อมานะคะ เราจะงอเข่าให้เท้าติดกัน แล้วก็ถีบขาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็หุบเป็นเส้นตรงค่ะ ขั้นตอนในการหุบนะคะ ต้องหุบเร็วๆค่ะ เพื่อให้ตัวเราพุ่งไปข้างหน้าค่ะ ต่อมานะคะ เราจะลองถีบขากบค่ะ โดยการถีบแบบเหมือนที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จับคลิปบอร์ดค่ะ ลักษณะก็จะเหมือนในคลิปแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นการว่ายกบเบื้องต้นนะคะ หรือว่าการขึ้นแขนกบค่ะ วิธีการใช้แขนนะคะก็คือเหยียดแขนให้ตรงค่ะ แล้วก็ดึงน้ำ จากนั้นนะคะก็ดึงน้ำเข้ามาหาตัวเราค่ะ พร้อมกับยกหน้าขึ้นหายใจค่ะ เก็บศอกไว้ตรงข้างลำตัวค่ะ แล้วใช้มือประกบกัน แล้วก็ดันไปข้างหน้าค่ะ เมื่อเราลองทำในน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาคือท่ากบสมบูรณ์ค่ะ เราจะใช้แขนก่อนใช้ขา และนับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมาค่ะ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดสามารถติชมและแนะนำได้ขอบคุณค่ะ